สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับคุณครูกรพจน์กิมกัวนะคะ วันนี้เรามาเรียนอะไรคะลูก รายวิชาภาษาไทยเห็นไหมคะที่คุณครูขีดไว้เด็กๆพูดตามเลยเนาะลูกนะ รหัสวิชาท11101นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการเขียนพยัญชนะไทยนะคะ คุณครูผู้สอนชื่อคุณครูอะไรคะลูก คุณครูกรพจน์ กิมกัว นะคะ ต่อไปนะคะลูก การเขียนพยัญชนะไทย การเขียนพยัญชนะไทย เราเขียนอย่างไรเขียนแบบไหนก่อนที่จะเรียนเรื่องการเขียนพยัญชนะไทยนะคะ เราก็ต้องมาดูนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เรียนแล้วเด็กๆต้องรู้ว่าเรียนแล้วได้อะไรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือบอกความแตกต่างของพยัญชนะแต่ละกลุ่มได้ วันนี้ที่เด็กๆเรียนไปเด็กๆก็สามารถบอกนะคะ ความแตกต่างของพยัญชนะแต่ละกลุ่มได้ แล้วต่อไปนะคะก็จะเขียนพยัญชนะไทยได้ถูกต้อง 3 นะคะ มีมารยาทในการเขียน เอ๊ะทำไมเขียนหนังสือต้องมีมารยาทในการเขียนด้วย เรามาดูกันต่อเลยนะคะลูก ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนเรามาทายอะไรคะลูก มาทายพยัญชนะกัน เรามาทายพยัญชนะกันนะคะ พร้อมยังคะลูก เด็กๆพร้อมหรือยัง โอเค พร้อมแล้วนะคะเรามาทายพยัญชนะกัน ภาพที่หนึ่งที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ นี่เป็นภาพ อะไร เป็นพยัญชนะตัวใดคะ ไหนตอบคุณครูสิคะ โอ้โห ถูกไหมคะกอไก่ไหนคนไหนตอบได้บ้างคะ โอเค เก่งมากค่ะ ตอบได้ทุกคนนะคะ เด็กห้องคุณครูกรพจน์เก่งมากเลย สามารถตอบได้ ต่อไปเรามาดูภาพที่สองนะคะ เป็นภาพอะไร โอ้โห ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะลูก ดอ ตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวไหนคะ ไหนเรามาดูซิ ถูกไหมคะที่เด็ก ตอบมาเมื่อสักครู่นี้มาดูกัน เก่งมากค่ะ ตัวนี้คือพยัญชนะอะไรคะลูก พยัญชนะอะไรคะลูกขอโทษนะคะลูก แป๊บนึงนะคะ ดอเด็ก พูดพร้อมกันสิคะลูกตัวนี้ ดอเด็ก เก่งมากค่ะยอดเยี่ยมไปเลย เรามาดูภาพต่อไปนะคะเป็นภาพอะไร ตัวนี้ภาพอะไรคะลูกเราจะนึกถึงพยัญชนะตัวใด ไหนเด็กๆตอบสิคะได้ครูไม่ได้ยินเลยดังๆพร้อมกัน เก่งมากค่ะลูกบอใบไม้ยอดเยี่ยมไปเลยเอาไปเลยคนละหนึ่งดาวต่อไปบอใบไม้เนาะไหนพูดดังๆพร้อมกันสิคะลูก เก่งมากค่ะบอใบไม้เรามาดูกันต่อนะคะภาพต่อไปเอ๊ะจะเป็นภาพอะไรนะ เรามาดูกันสิคะ อะไรคะลูก ถูกไหมคะที่เด็กตอบไป ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกัน เก่งมากค่ะตัวนี้เป็นอะไรคะลูก ผอผึ้งพูดพร้อมๆกันสิคะลูกผอผึ้ง เก่งมากค่ะต่อไปนะคะเรามาดูกันต่อเป็นตัวอะไรคะลูก เอ๊ะพยัญชนะตัวใดภาพนี้เป็นพยัญชนะตัวอะไร ไหนเด็กๆตอบพร้อมกันสิคะตัวอะไรคะ เรามาดูเฉลยกัน ว่าจะถูกกันหรือเปล่า ตอบได้ใช่ไหมคะทุกคนตอบว่าอะไรคะลูก ต่อเต่า พูดพร้อมกันสิคะลูก ต่อเต่าเก่งมากเลยยอดเยี่ยมเรามาดูกันต่อนะคะภาพต่อไปเป็นภาพอะไร โอ้โห ภาพอะไรคะลูกภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ภาพอะไรคะ อ๋อ ได้ยินชัดเจ๋วเลยไหนดูซิคำตอบ พอพานเด็กๆตอบได้ไหมคะลูก อ๋อเด็กๆบอกว่าผมตอบได้ทุกคนเลยหนูตอบได้ทุกคนเลยเก่งมากตัวนี้เป็นอะไรนะคะ พอพานนะพอพานพูดพร้อมกันสิคะลูก พอพานเก่งมากต่อไปนะคะ ตัวนี้ทราบไหมคะคือตัวอะไร ดังๆสิคะลูก โอ้โห ตอบได้กันทุกคนเลยไหนมาดูคำตอบสิคะถูกหรือเปล่า ถูกไหมคะลูก คนไหนตอบได้ยกมือขึ้น โอ้ตอบได้ทุกคนเลยเสียงดังเลยคอควายพูดพร้อมกันค่ะลูก คอควายเก่งมากยกนิ้วโป้งให้เลยยอดเยี่ยมไปเลยต่อไปนะคะเรามาดูกันต่อ หมดแล้วนะคะต่อไปนะคะเรานะคะมาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันเรามาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกัน เรามาท่องพร้อมกันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะลูกพร้อมแล้วนะคะเราจะมาเริ่มท่องพร้อมกันแล้วนะ เริ่มค่ะ พร้อมกันเลยนะคะลูกกอไก่ ขอไข่ เก่งมากค่ะลูกพูดตามเลยพร้อมคุณครูด้วยนะคะ ขอขวด ยอดเยี่ยมเลยดูต่อไปนะคะ คอควาย เก่งมากค่ะ คอคน คอระฆัง เสียงดังมากเลยลูกต่อไปค่ะ งองู เก่งมากค่ะลูก จอจานชอชิงเห็นไหมคุณครูขีดเด็กๆสามารถดูตามที่คุณครูขีดได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะชอช้างยอดเยี่ยมเลย ต่อไปค่ะลูก สอโซ่ สุดยอดเลยดังมากเลยเสียงดังทุกคนเลยชอเชอ เก่งมากค่ะเราดูต่อนะคะ ยอหญิง นะคะตัวต่อไปค่ะลูกดอชดาตัวนี้ออกเสียงว่าดอชดา ต่อไปค่ะตัวนี้ออกเสียงว่า อะไรนะคะ ตอประตักเก่งมากค่ะลูกต่อไปค่ะ ถอฐาน ท่องพร้อมไปกับคุณครูเลยนะคะ ทอนางมนโท เก่งมากค่ะ ทอผู้ เท่ายอดเยี่ยมเลย ต่อไปค่ะลูก ตัวอะไรนะ นอเนนโอ้เสียงดังมากเลยต่อไปดอเด็กเก่งมากค่ะ ต่อไปตัวอะไรนะคะ ต่อเต่าโอ้สุดยอดต่อเต่า ต่อไปละค่ะลูก ทอถุงเก่งมากค่ะ ทอทหาร แล้วก็ทอธง พูดพร้อมกันเลยนะคะลูก นอหนู ตัวนี้เลยค่ะลูกบอใบไม้ ต่อไปค่ะ ปอปลาเก่งมากค่ะลูกเก่งมาก ต่อไปค่ะ พอพึ่ง ฝอฝา พอพานยอดเยี่ยมเลย ต่อไปค่ะลูก ฟอฟัน พอสำเภาเยี่ยมค่ะ มอม้า โอ้โห เด็กห้องป.1 คุณข้องคุณครูกรพจน์สุดยอดเลยต่อไปนะคะลูก ยอยักษ์ รอเรือลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง หอนกฮูกเก่งมากเลยเด็กๆท่องได้ทุกคนเลยนะคะ เรามาดูกันต่อ นะคะ เยี่ยมเลยเนาะแต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วนะคุณครูอยากจะให้เด็กเดี๋ยวรอบนี้เนาะรอบหน้าเราจะมาฝึกพูดว่าอย่างเช่นตัวนี้ออ่างที่เด็กๆพูดกันเราก็จะบอกว่า ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอเห็นไหมคะเราจะมารอบหน้านะคะเราจะมาเปลี่ยนการอ่านกันเนาะอย่างเช่นกอไก่กอ ขอไข่ขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ ครั้งหน้านะคะเราจะมาฝึกอ่านแบบนี้นะคะลูก เรามาดูกันต่อค่ะ คำถามนะคะ คำถาม พยัญชนะไทย นะคะ พยัญชนะนะคะทั้ง 44 ตัวที่นักเรียนอ่าน มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร พยัญชนะ ทั้ง 44 ตัวที่นักเรียนอ่านนะคะ มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เหมือนไหมคะ เหมือนกันไหมคะ44 ตัวเนี่ยเหมือนกันไหมคะบางตัวก็มีการเขียนเส้นโค้งเส้นตรงลงเส้นตรงเฉียงขึ้น เฉียงลง เขียนบางตัวอาจจะเขียนลักษณะคล้ายๆกันแต่รูปร่างทำไมคะลูกแตกต่างกัน นะคะลูก เรามาดูกันต่อ นะคะเรามาดูสิคะคล้ายๆกันมีตัวอะไรบ้างเรามาดูตัวอย่างนะคะที่คุณครูเตรียมไว้เนาะตัวอย่างนะคะกลุ่มพยัญชนะที่คล้ายกันลักษณะเห็นไหมคะดูสิคะมันคล้ายกันอย่างไรยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตัวนี้ กอไก่กอนะคะดูนะคะเห็นไหมเหมือนไหมคะคล้ายๆกันกับตัวอะไรคะลูก ครูแบ่งกลุ่มไว้แล้วนะคะกอไก่ ถอ ถุงต่อไปตัวอะไรคะลูก พอสำเภาเห็นไหมคะหัวมันจะทำไมคะลูกโค้งเหมือนกันเลยนะคะต่อไปค่ะดอชดา ต่อไปค่ะลูก ตอประตัก ยอหญิง นอเนน ชอเชอเห็นไหมคะเขียนเหมือนกันเลยเห็นไหมอย่างเช่นคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่ากอไก่ เห็นไหมคะ กับถอถุงอันนี้ยกตัวอย่างนะลูกนะ สิ่งที่มันเหมือนกันเห็นไหมเขียนทำไมคะลูกโค้งเหมือนกันรูปร่างคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันตรงไหนคะกอไก่ไม่มีวงกลมไม่มีหัวกลมๆแต่ถอถุงมีหัวกลมๆเห็นไหมคะ คล้ายๆกันเลยเนาะเรามาดูนะคะที่คล้ายกันอีกก็อย่างเช่นตัวนี้อะไรคะลูก ขอไข่ที่เหมือนกับขอไข่คือตัวอะไรคะลูกชอช้าง เหมือนชอช้าง เหมือนขอไข่ด้วยคือตัวอะไรคะ ขอขวด ซอ ซอโซ่เห็นไหมคะเห็นไหมขอไข่ ดูตัวขอไข่นะคะชอช้างก็เขียนคล้ายๆขอไข่แต่ทำไมคะลูก มีหางขึ้นไปเนาะส่วนขอขวดนะคะก็คล้ายๆกับ ซอโซ่เขียนคล้ายกันแต่มีทำไมคะมันมีหางเท่านั้นเองเรามาดูต่อไปนะคะตัวอย่างกลุ่มพยัญชนะที่คล้ายกันอีกมีตัวอะไรบ้าง เห็นไหมคะตัวอย่างกลุ่มพยัญชนะ คล้ายกันมีตัวอะไรบ้างเห็นไหมคะลูกเรามาดูกันดอเด็ก ต่อไปค่ะ ต่อเต่าพูดตามด้วยนะคะลูก หรือพูดพร้อมกันเลยคอควาย คอคน ทอผู้เฒ่า สอสาลา งองู เห็นไหมคะการเขียนคล้ายๆกันมันเหมือนกันตรงไหนคะลูกมันมีม้วนหัวทำไมคะกลมๆเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ บางตัวก็ลักษณะคล้ายๆกันเห็นไหมคะดอเด็กตอเต่าก็คล้ายกันแต่หัวทำไมลูกหัวแตกตอเต่าหัวแตกคอควายกับคอคนก็คล้ายๆกันแต่คอคนหัวทำไมคะลูกหัวแตกเนาะ เรามาดูต่อค่ะกลุ่มที่มีพยัญชนะคล้ายๆกันนะคะอย่างเช่น ตัวอะไรคะลูก พอพาน ฟอฟัน คล้ายกันไหมคะคล้ายกันแต่ฟอฟันทำไมคะลูกมีหางขึ้นไป ต่อไปค่ะ ผอ พึ่ง ฝอฝาเห็นไหมคล้ายๆกันเนาะแต่ฝอฝาทำไมคะลูกมีหางยาวขึ้นไปต่อไปค่ะลอจุฬา แล้วก็ ยอยักษ์เนาะมีหัวกลมๆเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันต่อกลุ่มตัวอย่างต่อไปนะคะว่ามีตัวอะไร มาดูกันนะคะกลุ่มตัวอย่างกลุ่มพยัญชนะที่คล้ายกัน เรามาดูกันต่อนะคะคือตัวอะไรคะนี่คะบอกคุณครูดังๆโอเคบอใบไม้ ตัวนี้นะคะลูกปอปลาแล้วตัวนี้นะคะลูก สอฤาษีเนาะเขียนเหมือนกันเลยเนาะแต่บางตัวก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปบางตัวมีหางบางตัวมีอะไรคะลูก มี มหันอากาศคล้ายๆมหันอากาศอยู่ข้างในเนาะเรามาดูกันต่อค่ะตัวนี้ค่ะ ทอทหารต่อไปค่ะลูก ทอนางมณโฑ ต่อไปค่ะหอหีบเนาะลักษณะการเขียนก็จะคล้ายๆกันแต่ก็จะแตกต่างกันเนาะอย่างเช่นทอทหาร กับทอนางมณโฑเขียนคล้ายกันแต่ทอนางมณโฑหัวทำไมคะลูกหัวแตกเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะลูก ต่อไปนะคะตัวอย่างกลุ่มพยัญชนะนะคะที่คล้ายกันอย่างเช่น นอหนูชอชิง นอเนนเห็นไหมคะลักษณะคล้ายๆกันเนาะเขียนลักษณะเขียนคล้ายๆกันแต่รูปร่างทำไมคะแตกต่างกันนะคะต่อไปค่ะมอม้าช่วยกันดูนะคะลูกมอม้า เดี๋ยวคุณครูขยับนิดนึงนะคะลูกมองไม่เห็นเนาะมอม้า คอระฆังชอเชอ ทอผู้เท่าเห็นไหมคะม้วนหัวด้านหลังดูชอเชอ กับ ทอผู้เท่าเห็นไหมคะ ด้านหน้าแตกต่างกันแต่ด้านหลังทำไมคะเขียนทำไมคะเหมือนกันเนาะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน เรามาดูกลุ่มตัวอย่างต่อไปว่ามีตัวอะไรต่อนะคะลูก มาดูต่อนะคะกลุ่มพยัญชนะที่คล้ายกันตัวต่อไปคือ รอลิงแล้วก็สอเสือแตกต่างกันตรงไหนคะเด็กๆแตกต่างตรงไหนคะ ตอบได้ทุกคนเลยลอลิงไม่มีหางเนาะแต่สอเสือทำไมคะ มีหาง ตัวต่อไปที่คล้ายๆกันตัวนี้คือตัวอะไรคะลูกออ่าง ตัวนี้นะคะลูกตัวอะไร ฮอนกฮูกเห็นไหมคะเขียนคล้ายๆกันแต่ลักษณะแตกต่างกันตรงที่ออ่างเป็นยังไงคะลูกออ่างเขียนคล้ายๆกับฮอนกฮูกเลยเห็นไหม แต่ฮอนกฮูกเป็นยังไงคะลูกคล้ายๆออ่างเลยแต่มันทำไมคะลูก ม้วน ขึ้นเห็นไหมคะแตกต่างกันที่ตรงนี้เองด้านบนเนาะ เด็กๆก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ากลุ่มพยัญชนะที่คล้ายกันมีตัวอะไรบ้างเด็กๆต้องกลับไปทบทวนนะคะลูกพอเรียนไปแล้วเด็กๆต้องกลับไปทบทวนนะคะ เรามาดูกัน ต่อเลยนะคะลูก ต่อไปค่ะกลุ่มตัวอย่างนะคะกลุ่มพยัญชนะที่คล้ายกันอีกกลุ่มหนึ่งเนาะมีจอจานและตัวนี้อะไรคะเรียกคะลูก ทอฐานโอ้โหตอบได้เลยเก่งมากค่ะคล้ายๆการเขียนลักษณะการเขียนเห็นไหมคะจอจาน เขียนเหมือนกันเลยโค้งเหมือนกันเนาะอันนี้จอจานแต่ทอฐาน ก็จะโค้งเหมือนกันแต่ก็มีผสมคล้ายๆกับรอเรือนิดนึง เห็นไหมคะ แล้วก็ทอฐานต้องมีนี่ด้วยนะคะ มีฐานรองด้วยอันนี้คือทอฐานเห็นไหมคะเขียนคล้ายๆกันแต่รูปร่างแตกต่างกัน เนาะต่อไป รอเรือ แล้วก็อะไรคะลูกทอธงเห็นไหมคะที่คุณครูบอกรอเรือเห็นไหมคะ แล้วก็ ทอธง แตกต่างกันตรงไหนคะด้านล่างรอเรือมีหัวกลมๆแต่ทอธงเป็นไงคะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยม เรามาดูกันต่อนะคะลูก คุณครูขอเลื่อนอีกนิดนึงนะคะ มารยาทเราก็รู้กันไปแล้วเนาะว่า มีพยัญชนะไทยเนาะมีลักษณะการเขียนบางกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายๆกันเนาะที่เด็กๆได้เรียนไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะให้เด็กๆกลับไปทบทวนด้วยนะคะเปิดดูด้วยนะคะทบทวนดูด้วยเนาะแล้วนอกจากเราจะรู้การเรียนรู้ของกลุ่มพยัญชนะที่เหมือนกันแล้วเราต้องการเขียนแล้วก็ต้องมีมารยาทในการเขียนเด็กๆมาดูมารยาทในการเขียนเป็นอย่างไรบ้างมารยาทในการเขียนที่หนึ่งคือ เขียนด้วยตัวทำไมคะลูก ตัวบรรจง ให้อ่านเข้าใจง่ายเวลาเด็กๆเขียนหนังสือนะคะมาส่งคุณครูเขียนเป็นตัวยึกยือเหมือนไก่เขี่ยมาให้คุณครูอ่านเข้าใจง่ายไหมคะ ไม่เลยเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆต้องทำไมคะลูกตั้งใจเขียนเขียนตัวบรรจงเหมือนเวลาคุณครูสอนเด็กๆเนาะเวลาเขียนอย่างเช่น ลองดูนะคะแบบไหนถ้าเกิดอันไหนอ่านง่ายกว่ากันอย่างเช่นกอไก่ตัวที่หนึ่ง เนาะอันนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเราเขียนใช้เมาส์เขียนเนาะ กับแบบนี้เด็กๆชอบแบบไหน อันไหนสวยกว่าคะลูก มารยาทในการเขียนนะคะนี่เลยตัวนี้ถูกต้องค่ะ เขียนด้วยตัวบรรจงแล้วก็อ่านเข้าใจง่ายอันนี้ตัวอะไร ผิดค่ะเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะคะไม่สวยไม่เอานะคะอันนี้คือมารยาทในการเขียนที่จะส่งงานครูหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ เราต้องเขียนด้วยความ ตั้งใจ เนาะเรามาดูต่อมารยาทที่2นะคะ เมื่อเขียนผิดควรใช้ยางลบให้สะอาด เราจะมาเขียนผิดแล้วมากากบาทอย่างนี้ได้ไหมคะไม่ได้เราต้องทำไมคะลบให้สะอาดเห็นไหมคุณครูเขียนผิดแล้วคุณครูต้องทำไม ลบให้สะอาดนี่นะคะคือมารยาทในการเขียนหนังสือนะคะผิดแล้วต้องลบอย่าเขียนซ้ำนะคะห้ามเขียนซ้ำเนาะถ้าเกิดผิดแล้วเราต้องลบให้สะอาดเลยนี่ค่ะอันนี้คือมารยาทในการเขียนงานเลยจะมาส่งคุณครูนะถ้าเกิดใครเขียนงานมาไม่เรียบร้อยหรือมาส่งคุณครูคุณครูก็จะทำไมคะลูก ไม่ตรวจนะคุณครูจะให้เอากลับไปแก้ไขใหม่เลยนะแล้วคุณครูฝากไว้นะคะที่คุณครูแจกใบงานไปนะคะขอความร่วมมือด้วยเนาะช่วยกันทำให้เรียบร้อยนะคะอย่าให้เลอะเทอะมานะสมุดไปหนังสือเรียนไปสมุดที่ใบงานที่คุณครูแจกไปให้ในสภาพที่สวยงามแต่กลับมายุยี่บ้างขาดบ้างไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะคะแจกใบงานไปนะคะทำให้ครบนะคะทำให้ครบ ทุกหน้าเลยที่คุณครูบอกไปนะคะ เรามาดูกันนะคะ สรุปบทเรียนกันหน่อยนะคะเรามาสรุปบทเรียนพร้อมๆกันเดี๋ยวคุณครูแก้ไขก่อน ขอคุณครูแก้ไขนิดนึงนะคะ สรุปบทเรียนนะคะเรามาดูกันนะคะ พยัญชนะไทย พูดถึงพยัญชนะไทยเด็กๆก็ต้องรู้แล้วว่าพยัญชนะไทยมีเท่าไหร่คะ มี 44 รูปหรือพยัญชนะไทยมี 44 ตัว นะคะ ยกตัวอย่างกลุ่มพยัญชนะไทยที่คล้ายกันก็อย่างเช่นที่คล้ายกันก็คือบอใบไม้ปอปลา สอฤาษีเห็นไหมคะลักษณะการเขียนการม้วนหัวคล้ายๆกันลากขึ้นเหมือนกันแต่รูปร่างแตกต่างกันบางตัวอาจจะเป็นหางยาวบางตัวอาจจะมีเหมือนมันอากาศอยู่ข้างในนะคะ หรือออ่างหอนกคู่วิธีการเขียนคล้ายๆกันแต่ก็จะมีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันไป นะคะ คุณครูก็หวังว่านะคะการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ ที่คุณครูสอนออนไลน์ตั้งใจทำให้เด็กๆเด็กๆจะตั้งใจดูนะคะ ตั้งใจเรียนเนาะถ้าเกิดผู้ปกครองคนไหนเนาะช่วง จันทร์ถึงศุกร์ผู้ปกครองทำงานเนาะช่วงเช้าผู้ปกครองว่าง อาจจะเข้ามาเปิดให้น้องดูก่อนนอนก็ได้เนาะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์เข้าไปให้ผู้ปกครองนะคะในรายกลุ่มนะคะลิงก์ของ YouTube ของคุณครูเองช่องของคุณครูนะคะ ขอความร่วมมือด้วยเนาะช่วงนี้เราก็เรียนกันแบบนี้ไปก่อนนะคะเรียนกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆทำสื่อการเรียนออกมาเรื่อยๆให้ผู้ปกครอง ให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครู นะคะอีกหน่อยอาจจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆตอนนี้เราก็เน้นภาษาไทยไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆยังอ่านหนังสือไม่ออกวิชาอื่นก็จะยากขึ้นคุณครูเลยจะพยายามเน้นภาษาไทยก่อนพอเด็กๆเริ่มอ่านได้แล้ว วิชาอื่นก็จะง่ายมากขึ้นเนาะคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสื่อการเรียนการสอนของ DLTV นะคะที่ ได้นำที่ได้ทำขึ้นเพื่อให้คุณครูมาสามารถจัดการเรียนการสอนกับนักเรียนโรงเรียนบ้านโป่งอนุวัฒน์ราชสามัคคีได้นะคะขอขอบคุณค่ะงั้นคุณครูไปก่อนนะแค่นี้นะบ๊ายบายเด็กๆค่ะตั้งใจเรียนนะคะลูก